<coughs> ส่วนวันนี้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี สายบุญค่ะ วันนี้ต้องกราบ กับเรียนว่านะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดช่วงเย็นเลยนะคะ เพราะว่า มีหลายท่านโทรมาแม่สวยจะไลฟ์สดกลางคืนไหม ดึกแล้วนะคะ สามทุ่มกว่าแล้ว เพิ่งเคลียร์งานให้กับชาวบ้านเสร็จนะคะ
เป็นสี่
แม่สวยก็สงสารชาวบ้านนะคะ มานั่งรอให้คุณแม่เคลียร์เงิน แต่เคลียร์กว่าจะเสร็จนะคะ แต่ละคนก็
แล้วก็สายนี้
มีผ้ามายกเนาะ คนละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด ไล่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 เขียนบิลไว้นะคะ คุณแม่ก็สู้สุดชีวิตดูหน้าดำหมดเลย หน้าหน้าดำหน้าซีดหมดเลย จากหน้าที่เคยสวยนะคะ แต่ก่อนคุณแม่สวยสวยนะคะ แต่ตอนนี้ดูไม่ได้เลยหน้าคุณแม่ดูไม่ได้ โอ้โหรับหน้าตัวเองไม่ได้ เนื่องจากคุณแม่ทำงานหนักดูหน้าตาดูไม่ได้เลย ไม่เป็นไรค่ะหน้าตาดูไม่ได้ ขอให้ขอให้คุณแม่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี เนาะ ได้มีร่างกายที่แข็งแรงได้ได้ช่วย ได้ช่วยชาวบ้านนะคะ วันที่ชาวบ้านก็ได้เงินกลับเยอะนะคะ ได้คนละ คนไม่ได้ คนไม่ได้ก็คือคุณเปลวนะคะ คุณเปลวได้น้อยที่สุดนะคะ ได้เงินกลับ ได้เงินไป สี่พัน สี่พันแปดนะคะ คุณเปลวได้เงิน สี่พันแปด คุณอ่อนลำไพ คุณอ่อนลำพันธ์นะคะ ว่าไม่ได้ก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพันนะคะ แล้วคุณ คุณแต๋วนะคะ ก็ได้ แปดเก้าพันนะคะ คนได้เยอะก็หมื่นกว่าก็มีนะคะ หลายๆคนนะคะ ดีใจนะคะ คุณป้าเรียมแกมาแรกๆเลย ป้า ป้าเรียบ ป้าเรียบ แกได้เงินหมื่น หมื่นสองนะคะ วันนี้ ได้เงินหมื่นสอง คุณแม่จ่ายให้หมดเลยนะคะ แต่ เอฟ ซี ของคุณแม่บางท่านก็ยัง ก็โอนเยอะ แต่ยังไม่โอนก็มีนะคะ แต่คุณแม่ต้องสำรองเงินออกก่อน คุณแม่ต้องสำรองเงินคุณแม่ออกก่อนนะคะ เพราะว่าชาวบ้านน่าสงสาร กว่าจะไล่มาด้วยกันนะคะ มาด้วยกัน รถคันหนึ่งนั่งมาด้วยกันประมาณสี่ห้าคน ออกค่ารถช่วยกัน ออกน้ำมันรถช่วยกัน แต่พอมาถึงปุ๊บ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ฝนตกทั้งวัน ตกไม่ตก ตกไม่แรงมาก แต่ไม่ค่อยมากก็คือยายของขายไม่ได้เลย
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ
ทุกวัน
ก็หอบของขึ้นมาขายกับคุณ ให้คุณแม่ช่วยขาย โอ้ ตุ้มหูแม่หายไปข้างหนึ่ง ตุ้มหูคุณแม่หายไปข้างหนึ่ง อ้า
รวมกัน
มาอยู่ด้วย
<laughs> ข้างเดียว
โอ้ยตลก คุณแม่หาตุ้มหูคุณแม่ไม่เจอ ข้างในตุ้มหูแม่หายไปไหนที่ไหนมาอยู่ตรงนี้ มันตลกมากเลยค่ะ โอ้ยนี่แหละชีวิตคุณแม่ วิบากกรรมของคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ วิบากกรรมของแม่สวยไม่รู้อะไรนะไม่เคยได้พักเลย ดูเมื่อกี้ตุ้มหูไม่เห็นข้างหนึ่งนะคะ พอมาหามันมาอยู่ในนี้สองข้าง ทำไม ทำไมดิฉันเป็นคนอย่างนี้ ทำไมแม่สวยเป็นคนอย่างนี้นะคะ วันนี้ชาวบ้านก็ ดีใจใหญ่เลยนะคะได้ ได้เงินกลับบ้านนะคนคนละเยอะเติบนะคะ ได้เงินกลับบ้านคนละเยอะเติบดีใจ หนักใจแต่คุณแม่ล่ะค่ะเพราะว่าไม่ได้ยกของตัวเองเลยนะคะ ของตัวเองไม่ได้ยกเลยดีแต่ป้าต้อยท่านช่วยเมตตานะคะ ท่านก็ซื้อกระเป๋าให้สองใบนะคะ กับอีกท่านหนึ่งนะก็ซื้อกระเป๋าให้ ทั้งวันวันนี้วันเสาร์วันนี้คุณแม่ได้ขายกระเป๋าสามใบ เท่านั้นกับผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดนาทีทองสองชุดเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะได้ช่วยชาวบ้าน พรุ่งนี้คุณแม่ก็ต้องไปไล่จัดนะคะ คุณแม่ต้องไปไล่ ไล่จัดของที่ของชาวบ้านที่ที่ เอฟ ซี เอฟ ของชาวบ้าน เอฟ ซี รู้ไหมคะชาวบ้านเอามาน่ะ ไม่ได้โพงไม่ได้อะไรนะคะ คุณแม่ไม่ได้กำไรแต่เวลาคุณแม่จะส่งให้ เอฟ ซี อ่ะคุณแม่ต้องโพงริมผ้าถุงก่อนนะคะ แต่ละแต่แต่ละผืนแต่ละเจ้าคุณแม่ต้องมานั่งโพงก่อน ก่อนที่จะแพ็คเข้าถุงนะคะ
สมัยก่อนเสียค่าโฟมสิบ
แต่ก่อนเสียค่าโพงนะครับจะโพงให้แม่ผืนละสิบบาท
สิบบาท
แต่เดี๋ยวนี้คุณแม่ เสียดายเงินเนาะคุณแม่ก็มาโพงเอา กว่าจะแพ็คได้ต้องโพงริมก่อนนะโพงริมโพงริมนะคะ โพงริมทุกผืนเลยนะคะ เวลา เอฟ ซี ไปเก็บไว้ที่บ้านจะได้ไม่ลุ่ยออกนะคะ
อืม
สังเกตผ้าซิ่นที่แม่ส่งไปจะจะโพงริมทุกผืนเลย คุณแม่ก็นั่งโพงเองนะคะ สมมติคุณแม่เช็คคนนี้โอนเงินแล้ว คุณแม่จะจัดเข้าถุงคุณแม่ก็โพงก่อน โพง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 ก่อน ปวดหลังค่ะ ทำงานเยอะแล้วปวดหลังดูหน้าเนี่ย อันนี้นะ คุณพ่อบอกคุณแม่สารพัดประโยชน์ <laughs> สารพัดประโยชน์นะคะ คุณพ่อบอก คุณแม่เป็น เป็นหุ่นยนต์เดินได้ คุณแม่สวยเป็นหุ่นยนต์เดินได้คุณพ่อบอก
ใช่
แล้วพรุ่งนี้ถ้าคุณแม่จัดของเสร็จเร็วนะคะ คุณแม่จะไลฟ์สดตอนกลางคืนวันวันอาทิตย์นะคะ แล้วคุณแม่จะเร่งเร่งจัดของนะพ่อเนาะ
อืมเร่งจะขอตัว
เร่งเร่งจัดของส่งให้ครบนะคะแล้วก็
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ต้องขนส่งต้องเร็วเลย
ต้องเร่งเร่ง
เขาปิดเร็ว ห้าโมง
เร่งส่งของให้ครบแล้วก็ ถ้ามีเวลาจะไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้ เพราะคุณแม่ไม่ได้ไลฟ์ของคุณแม่เลย คุณแม่เย็บเสื้อมาก็เยอะเยอะ กระเป๋าคุณแม่ก็เยอะเยอะไม่ได้ไลฟ์เลย ผ้าถุงคุณแม่ก็เยอะเยอะไม่ได้ไลฟ์เลย พรุ่งนี้ถ้าแม่จัดของส่งเสร็จคุณแม่ก็จะ ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ ตอนกลางคืน แต่ถ้ายังจัดไม่เสร็จอยู่ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์แต่จะแกล้งก่อนนะคะ จะแกล้งก่อนว่าคุณแม่จะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคุณแม่สวยกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ได้ช่วยชาวบ้านมากและชาวบ้านก็สู้สุดชีวิตเลยนะคะ ดำลงจนแบบผ้าจากเคยขายเม็ดละสามร้อยแปดสิบ สามร้อยห้าสิบดำลงเหลือสองร้อยยี่สิบ ดำลงสองร้อยนะคะเขาอยากได้เงินจริงๆนะคะ มีน้องแต๋วนะคะเอาผ้าคลุมไหล่มาเยอะมาก ที่เคยดำลงห้าร้อยห้าสิบ วันนี้ก็อยากยกนะคะแต่เวลาหมดนะคะ เขาก็จะมาขอยกคุณแม่ก็ต้องดูก่อน ว่าคุณแม่เนี่ย สะดวกที่ใจน้องเขาไลฟ์มาบางทีคุณแม่จัดของไม่เสร็จ คุณแม่เคลียร์งานไม่เสร็จก็จะยาก แล้วยังไงคุณแม่สวยกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ที่เมตตาดูหน้าคุณแม่ดูไม่ได้เลย ดูหน้าคุณแม่ดูไม่ได้เลยนะคะ ดูไม่ได้เลยแตกต่างจาก คุณสวยคนก่อนมากเลยนะคะ คุณสวยคนก่อนหน้าตาสดใสมาก ร่าเริงระร้านะคะ คุณสวยคนนี้ตาโรยนะคะตาโรย ตาโรยมากนะคะ ตาโรยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะ เดี๋ยวก็มาจัดของต้องมาพง ต้องมาจัดของมาพงซ้ำสองตายายนะ มองไปอ่านหนังสือสอบนะคะ พี่สันวันนี้ก็ช่วยแม่ได้เยอะ ช่วยแม่ได้เยอะเลย นะคะแต่เรื่องรหัสก็จะสับสนเหมือนกันกับคุณแม่เลย เขาจะสับสนเหมือนกับคุณแม่เลยนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ แล้วพรุ่งนี้แม่จะไล่เคลียร์อีกทีหนึ่งว่า รหัสที่ติดไว้ถูกหรือเปล่านะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก่อนนอนนะคะ คุณแม่ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่มี เอฟ ซี ที่รักคุณแม่และคุณแม่ก็รัก เอฟ ซี มาก กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของคุณแม่สวยนอนหลับฝันดีนะคะ ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ